สวัสดีครับ ผมนายณชพล เรือนพันธ์ รหัสนักศึกษา หก หก หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ของตนเองในกรณีศึกษาบนโลกออนไลน์ครับ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสอง ที่ผมเนี่ยได้ประสบพบเจอมาเอง ซึ่งการซื้อมอเตอร์ไซค์มือสองเนี่ยเราต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก แต่ในภายในครั้งนี้เนี่ยผมได้สะเพร่าไปแค่จุดเล็กจุดนิดเดียว ซึ่งอาจทำให้คนบนท้องถนนเนี่ยได้รับอันตรายจากการสะเพร่าของผมได้ เรื่องนี้นะครับเกิดเมื่อก่อนจะเปิดเทอมปีการศึกษา หกหก นี่เองครับ ผมเนี่ยเป็นนักศึกษาน้องใหม่ เฟรชชี่ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ หรือว่ามช.ของเรานั่นเอง ซึ่งมช.ของเราเนี่ยต้องใช้อะไรในการเดินทาง ยังไงก็ต้องมอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยบอกแม่ว่า แม่ครับ โอ๊ตอยากได้มอเตอร์ไซค์ขับไปเรียนจากบ้านไปมอ แม่ก็บอกว่า เออเนี่ยที่บ้านเนี่ยมีรถอยู่สองคัน คันหนึ่งน้าใช้ไปทำงาน อีกคันหนึ่งพี่ชายสุดที่รักผมใช้ คันนี้เนี่ยเป็นฟีลาโน่สีฟ้า ผมก็เลยบอกว่าพี่ขอยืมฟีลาโน่สีฟ้าคันนี้ขับไปหน่อยได้ไหม พี่ก็โอเคได้เลย เดี๋ยวพี่จะใช้รถยนต์ขับไปทำงานเอง อ่า ทีนี้ผมก็ดีลมา ผมก็ใช้ฟิลาโน่สีฟ้าคันนี้ไปก่อนสักหนึ่งอาทิตย์ในการเรียน ทีนี้เนี่ยพี่ชายสุดที่รักผม อยากได้ฟิลาโน่คันนี้กลับคืนไป เพราะว่าเชียงใหม่เนี่ยต้องใช้มอเตอร์ไซค์แล้วสะดวกกว่า ทีนี้ผมก็มาปรึกษากับพี่ชายว่า เฮ้ย จะทำยังไงดี ต้องหารถคันใหม่ในการไปเรียน พี่ชายผมก็บอกว่า งั้นเอารถมือสองไหม รถมือสองตลาดมือสองดีดูดีมากเลยนะในประเทศไทย ผมก็ได้ ผมก็โอเค เพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้ ผมก็เลยเข้ากลุ่ม Facebook มอเตอร์ไซค์มือสองไป เพื่อที่จะหาฟิลาโน่คันใหม่ให้ผม ทีนี้เนี่ยในกลุ่มก็จะมีการซื้อขายกันปกติเลย เกี่ยวกับมอเตอร์ไซค์มือสองทุกอย่าง แล้วส่วนตัวผมเองเนี่ยอยากได้ฟิลาโน่เหมือนเดิม คือรถฟิลาโน่เท่านั้น เพราะว่ามันคุ้นมือแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็หาดูสัก สองสาม วัน ไปสะดุดตาอยู่คันหนึ่ง เป็นฟิลาโน่สีครีม คือสภาพดีมากแล้วเลขไมล์ แปดพัน อันนี้คือตรงตามสเปคเลยว่าเนี่ยมันเป็นมอเตอร์ไซค์มือสองที่เรทที่ดีมากแล้วราคาก็สมเหตุสมผล ผมก็ได้ตัดสินใจทักผู้ขายฟิลาโน่สีครีมคันนี้ไปนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยได้ทำร้านมอเตอร์ไซค์มือสองอยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยก็มีความน่าเชื่อถือมาก ผมก็เลยได้เข้าไปลองฟิลาโน่สีครีมคันนี้เนี่ยในวันถัดไป ก่อนที่ผมจะตัดสินใจซื้อฟิลาโน่มือสองคันนี้เนี่ย ผมได้ไปเช็คสภาพรถและทดลองขับดู ซึ่งสภาพรถเนี่ยดีและสามารถขับในท้องถนนได้ ผมก็ตัดสินใจซื้อมอเตอร์ไซคันนี้ครับ และได้ขับกลับมาบ้านอย่างปลอดภัยโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น และในเย็นวันนั้นเนี่ยผมได้นัดกับเพื่อนห้าคน ในการไปกินหมูกระทะที่หน้ามอ ซึ่งผมได้ดีลกับเพื่อนคนที่หนึ่งเนี่ยว่าจะไปเจอกันที่หอเพื่อนคนที่หนึ่งก่อน ผมก็ได้ขับรถฟิลาโน่เนี่ย ฟิลาโน่สีครีมที่เพิ่งซื้อ ไปเมื่อเย็น ไปที่เพื่อนคนที่หนึ่งก่อน เพื่อนคนที่หนึ่งบอกว่าเฮ้ยไปเจอกับเพื่อนคนที่สองที่หอมันก่อน ว่าจะได้ไปพร้อมกัน ผมก็โอเคได้ ผมก็เลยขับนำเพื่อนคนที่หนึ่งเนี่ย ไปที่หอเพื่อนคนที่สอง ตอนขับไปเนี่ย ผมก็ได้เลี้ยวตามปกติ เปิดไฟเลี้ยวตามปกติ แต่พอจอดปุ๊บ เพื่อนคนที่หนึ่งผมบอกว่า เฮ้ยทำไมเลี้ยวแล้วไม่เปิดไฟเลย โดยที่ผมเปิดไฟตามปกติ ผมก็ได้มาเช็คแล้วครับ พบว่า ไฟเลี้ยวของผมเนี่ย อยู่แค่หน้ารถของผม ไม่มีไฟเลี้ยวท้าย ทีนี้ก็เป็นปัญหาแล้วเพราะว่า รถเนี่ยต้องมีไฟเลี้ยวข้างหลัง จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผมประสบพบเจอมานะครับ ให้ข้อคิดว่าการที่เราจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์มือสองออนไลน์เนี่ย เราต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก ห้ามสะเพร่าเลย ไม่งั้นเราอาจจะได้รถมอเตอร์ไซค์ที่เกิดอันตรายต่อคนอื่นบนท้องถนนได้ อย่างของผมอาจจะเป็นแค่ไฟเลี้ยว แต่ของคนอื่นอาจจะเป็น รถยางแตก หรือว่าเครื่องยนต์ขับๆแล้วดับอะไรอย่างนี้ มันเกิดอุบัติเหตุได้หมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องระมัดระวังในการซื้อของออนไลน์เป็นอย่างมาก สำหรับวันนี้ผมนายณชพล เรือนพันธ์ รหัสนักศึกษา หก หก หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ